สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 เป็นหน่วยงานทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดยนายประสิทธิ์ พิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ได้รับการดูแล ป้องกัน ช่วยเหลือภัยครบทุกด้าน มีความปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจ สถานศึกษามีแผนเผชิญเหตุครอบคลุมภัยทุกรูปแบบ และมาตรการด้านความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ ปัจจัยความสำเร็จ สถานศึกษาทุกแห่งมีคู่มือดำเนินงานด้านความปลอดภัย มีมาตรการและแผนเผชิญเหตุได้รับความร่วมมือจากสถานศึกษา และเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมมือในการดำเนินงานอย่างปลอดภัยในสถานศึกษา บทเรียนที่ได้รับ การได้รับความร่วมมือของภาคีเครือข่ายโรงพยาบาล สถานีตำรวจ กรมการปกครอง ในการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา การสร้างความรู้ ความเข้าใจให้กับผู้อำนวยการโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง การมีมาตรการและแผนเผชิญเหตุเพื่อเป็นแนวปฏิบัติให้กับโรงเรียน ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการเผชิญเหตุภัยคุกคามอย่างเหมาะสม รางวัลที่ได้รับ 1. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยของกรมสวัสดิการและกรมแรงงานประจำปี 2567 จำนวน 9 แห่ง ดังนี้ โรงเรียนบ้านทองหลาง โรงเรียนบ้านยางทะเล โรงเรียนบ้านหนองดุม อำเภอสตึก โรงเรียนบ้านหนองปลาแดก โรงเรียนบ้านหนองหัวควาย โรงเรียนวัดท่าเยี่ยม โรงเรียนวัดพลสุวรรณ โรงเรียนวัดวงวารี และโรงเรียนบ้านกอกดอนพยอม 2. รางวัลเสมา สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านหนองสวงเมืองน้อย